เอาตรงตรงขี้หูขี้หู ตรงตรง ทำแบบนี้ก็ได้ก็ทำแบบนี้กลมๆแบบพี่โลกเอาบอก ก็เขาขายเอ็กเซนมาแล้วข้อขายเอ็กเซนมาแล้ว นี่กับมือหลูหลู
ฉีกกระโบ
แล้วก็ขอทำ ถอดกางเกง
เออ
เลียเตเตเลียที่กางเกงไง ก็ถอดเสื้อผ้า
จะอายจังหวัดเนาะ
ใคร ใครบอกเอ้ย เห็นหรือ
เออ เออเว้ย
พูดเพราะ
อันใหม่เหรอเนี่ยเหรอ อันเก่าแล้วอันเก่าเหรอ
ลองให้มันร้องดิให้มันร้อง